รักษาวิตามินผัก น้ำน้อยไฟแรงตรงคอนเซ็ปต์มากเลยเนี่ย น้ำก็จะเห็นมาละ เมนูแมลงวันนี้นะจ๊ะ แกงผักสามเกลอ เกลอที่หนึ่งก็คือผักปังค่ะ ผักปังกำละ 5 บาท 2 กำเด็ดยอดเรียบร้อยจ้ะ ต่อมานะคะชะอมค่ะชะอม1 กำอันนี้ก็เด็ดยอดเรียบร้อยค่ะ พร้อมกิน เอาแต่ตัวอ่อนๆนะคะ1 กำค่ะ10 บาท ตามมาด้วยเกลอที่สาม เกลอสุดท้าย ผักฮากจ้ะผักฮาก อันนี้ก็เด็ดยอดเรียบร้อยค่ะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสดชื่นเหมือนเพื่อนค่ะ ไปซื้อตอนเย็นๆมานี่ค่ะกำละ10 บาท2 กำ20 บาทค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ แกงสามเกลอค่ะ ใส่ไข่ไก่2 ฟอง ปลาทู1 ตัว ตัวนี้อยู่ที่ราคา25 บาท เราไกลสูงจากระดับน้ำทะเลเนาะ มันเลยแพง ต่อไปเตรียมเครื่องปรุง ครกสำหรับโขลก เครื่องแกงของเรานะคะ พริกแห้ง6 เม็ดค่ะ ที่สวนคนเกษตรยังไม่มีพริกสดค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกอยู่ เอาพริกแห้งไปก่อนนะจ๊ะ หอมแดง3 กลีบ3 หัวนี่ค่ะ แกะทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วค่อยหย่อนลงครกนะคะ หอมแดงล้างเสร็จ ผ่าซีก เวลาเฮาไอ้ตำค่ะ มันจะไม่ได้กระเด็นออกนอกครกเราจะได้แหลกง่ายๆค่ะ เอาใส่เพื่อเวลาเราแกงแล้วมันจะมีความหอมความหวาน ของน้ำแกงนะคะ ต่อไปค่ะ กระเทียมเมือง แกะแล้ว1 กลีบค่ะ ใส่สมุนไพรกินเข้าไปค่ะบำรุง ร่างกาย เสร็จแล้วเราก็จะโขลกนะคะ ก่อนจะโขลก เกลือค่ะ เติมลงไป เพราะอะไร1ทำให้เครื่อง ปรุงแหลกเร็วค่ะ ที่เราตำ2พริกค่ะ เวลาโดนน้ำแกงแล้วจะได้ไม่ฮอกค่ะ ไม่ฉุนขึ้นจมูกค่ะทำให้เราจามนะจ๊ะ โขลกค่ะ ให้ละเอียดเลย ถ้าได้พริกสดพริกขี้หนูสวนเข้าไปด้วยประมาณสัก10 เม็ดถ้าใครมีนะคะพริกขี้หนูสวน10 เม็ด แล้วก็พริกแห้งแค่2 เม็ดเองนะคะ วันนี้คนเกษตรบอกมีพริกขี้หนูสวนจ้าหรือพริกสดจ้า ความเผ็ดนี้ตามความต้องการนะจ๊ะส่วนอื่นๆก็ตามนี้ค่ะ เครื่องเทศเครื่องปรุงเราจะออกมาหอมค่ะ มันจะไป drop ตัว ปลาทูของเราค่ะ drop กลิ่นลดความคาว แล้วก็กลิ่นแรงของปลาทูนะคะ โขลกไปจนละเอียดเลยค่ะ เมื่อได้แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเราไปแกงแล้วพอโดนความร้อนแล้วพวกหอม กระเทียมก็จะเปื่อยไปเองค่ะ มาตัวต่อไปค่ะ กะปิค่ะ กะปินี้เหมาะสำหรับคนไม่กินปลาร้าที่แพ้ปลาร้านะคะ เราจะใส่กะปิแทน ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไป แล้วก็โขลกค่ะ โขลกให้เข้ากันเลย ปลาทูแกะแยกก้างออกค่ะ เรียบร้อยเอาลงไปโขลกค่ะ1ตัวนะจ๊ะ ได้ประมาณนี้โขลกรวมกันค่ะ โขลกแบบหยาบๆค่ะ ไข่ปลาทูก็เอาไว้ทีหลัง ส่วนหัวของปลาทูจ้าคนเกษตรก็จะโขลกต่างหาก แล้วก็ตำต้มกรองเอาน้ำ ความนัวของหัวปลาทูก่อน แล้วค่อยแกงต่อไปค่ะ เป็นน้ำซุป โขลกค่ะ ส่วนหัวปลาทูนี้เราก็ไม่ได้ทิ้ง ทุกส่วนไม่ได้ทิ้งนะคะ ก็คือทำให้คุ้ม ค่า ตำโขลกให้เครื่องที่เราโขลกไปเมื่อสักครู่นี้เข้ากันค่ะ เวลาแกงก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนรสชาติเราก็ปรุงรสตามชอบค่ะ ปลาทูวันนี้ตัวใหญ่มากเลย ได้ที่แล้วตักออกจากครกค่ะ แล้วเราจะโขลกหัวปลาทูต่อจ้ะเอาไว้ หัวปลาทูโขลก ต่อเพื่อจะทำน้ำซุป เรียบร้อย หม้อที่ใช้แกงก็ขนาดเบอร์ 22 นะคะ ตามด้วยน้ำอีก 1 ขวดค่ะ 1 ขวด ปริมาณ 600 มิลลิลิตร ก็จะพอดีเลยนะคะ ต่อไปเราก็เปิดค่ะแล้วก็จุดแก๊สเลย ค่ะ เรียบร้อย รอให้หม้อเดือดสักพักหนึ่งเราก็จะเอาหัวปลาทูลงไป ต้มค่ะ แล้วก็กรองออกมาค่ะ เพื่อเอาน้ำนัวของหัวในส่วนของหัวปลาทูเข้าไปด้วย ที่รอให้หม้อน้ำเดือดต้องใช้ไฟแรงหน่อยนะคะ ช่วงนี้เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนเร็วปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ อ้าวร้อนแล้ว ส่วนหัวปลาทูลงไปค่ะ สักพักหนึ่ง ตัวเนื้อกับก้างเขาก็จะเปื่อยร่อนออก เราก็จะกรองเอาน้ำนะคะ ทุกคนเห็นไหม ตัวที่มีเนื้อติดกับก้างมามันก็จะเป็นขุ่นๆค่ะ เท่านี้ละค่ะร่อนละไปกรองออกค่ะ กรองเอาก้างออก เรียบร้อย นี้เอาทิ้งค่ะ เทคืนใส่หม้อ ตั้งไฟเหมือนเดิม เปิดไฟแรงนะคะ ปิดฝาหม้อเหมือนเดิมเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้มันเดือดเร็ว
นฤมลอย่าทำหน้าอย่างนั้นเห็นหมี
ทีนี้หม้อก็เดือดแล้ว ค่ะ เทปลาลงไปเลย ว้าว ดูน้ำสิคะข้นมาก ยังกะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่ค่ะ หอม กลิ่นปลาทู ก็จะไม่ฉุนแรงเหมือนตอนที่เราแกะ เนื้อปลาทูออกมาตำนะจ๊ะ เพราะมัน ผสมกับเครื่องเทศของเฮาแล้ว ข้นมากเลย ทีนี้ก็ปรุงรสตามชอบจ้า ใส่แค่น้ำปลาเข้าไปนะคะ ประมาณ1บีบอะ และให้เร็วก็1ช้อนโต๊ะ ชะอมค่ะ ลงก่อน เพราะว่าชะอมนี่ถ้าเขาไม่สุก เขาจะมีลักษณะเวลาชิมมันจะมีรสขมตามมาด้วยค่ะ ให้เขาสุกก่อนเพื่อนค่ะ พอเขาสุกเขาก็จะไม่เละ แต่ไม่ถึงกับว่าจะต้องให้ออกสีเหลืองๆนะคะ มันไม่ควรกินค่ะ คนสักหน่อย โอ้ ข้นมากเลย น้ำข้นมากเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าข้นมากเราค่อยเติมน้ำออกค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบเติม จัดเลยค่ะ ข้นๆอย่างนี้แหละค่ะ อร่อยมาก หวานด้วย หอมด้วย ช่วงรอให้ชะอมสุกก็มาเตรียมไข่ไว้นะคะ โอ้ไม่มีขาตั้งค่ะทุกคนทำมือเดียว 1ใบก่อนนะคะ ไข่ลงไป1ฟอง เดี๋ยวให้ผักกับชะอมมันสุกก่อนค่ะ สามีบอกว่าชะอมใส่ทีหลัง แต่เมียกลัวขม อ้าว ไม่เป็นไร ทีนี้จะเอาผักไงฮากกับผักปังลงนะคะ ผักฮากค่ะ หย่อนลงไปเลย อู้ไอร้อนขึ้น มันยุบ ต่อไปจะตามด้วยผักปัง ปังลงไป ตอนนี้ยังไม่เห็นน้ำหรอก พอเรากลับผักหนูค่ะ บีบกลับผักเลย ทำมือเดียวไม่ถนัดเลยเนาะทุกคน เดี๋ยว ขอกลับผักก่อนนะคะ กลับมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ผักก็จะยุบเร็ว ตรงคอนเซ็ปต์เลยเนาะ รักษาวิตามินผัก น้ำน้อยไฟแรงตรงคอนเซ็ปต์มากเลยเนี่ย น้ำก็จะเห็นมาแล้ว ปิดฝาสักหน่อยก็ปลดลงได้ค่ะ หรือถ้าใครอยากซด มันก็จะมีน้ำให้ซดนะคะ เพราะน้ำผักเขาก็จะออกค่ะ ทีนี้มาชิมรสค่ะ ชิมรสนี่ตามชอบเด้อทุกคน ขั้นตอนก็ตามนี้แหละ สุดยอด สุดยอด กลิ่นปลาทูก็ไม่มีเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ชิมรสแล้วกลิ่นเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลย เหมือนคล้ายๆ ถ้าเป็นกลิ่นชะอมก็กลิ่นชะอม ถ้ากลิ่นผักฮากก็เป็นกลิ่นผักฮากค่ะ เขาจะเป็นกลิ่นเดียวกัน เขาจะไม่แยกกลิ่น ปิดแล้วค่ะ อ้าว พร้อมเสิร์ฟค่ะ โอ้ยลืมไป เหลือไข่ฟองสุดท้ายค่ะ ฟองสุดท้ายค่ะ ฟองสุดท้าย น้ำผักขึ้นแล้ว เรียบร้อยค่ะ พอไข่สุกปลดลงปิดฝาหม้อ ปิดไฟ พร้อมกินค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะไม่คนอะไรอีกค่ะ เวลาตักเขาก็จะเกาะกันเป็นแผ่น อร่อยเวอร์ค่ะ ไปกินด้วยกันค่ะ เกาะกันหน้าเป็นแผ่นค่ะ ในหม้อ แกงเสร็จทุกคนจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่ค่ะ ปลาทูก็หวานแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ เราทำกับข้าวเราไม่ค่อยเน้นผงนัวเท่าไหร่ค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันค่ะ มาค่ะ กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวร้อนๆ